จบคำไว้ เออ อะไรบังเซน
เรื่อยลาวนี่หวังนอนนี่เลียวนะ
อะไรตุระและตุระ
เลี้ยงแต่เป๊ะกันเลียวละดิ
อะไรมันยุ่งกับแผลนั่นแหละ
แม่
อะไร
เป๊ะ
บังบังริน ทำไรแผลว่าไปหาแพทย์
เป๊ะมันรองแม่ แม่
อะไร
เป๊ะ
บังบังริน ทำไรแผลว่าไปหาแพทย์
เป๊ะมันรองแม่ เอาเดี๋ยวออกไปแล้วออกไปแล้ว
อะไรออกมาเลยบังเซนมาเลย
ผู้กองรองเรียกที่มังสีดา บางเจนสีดาแกแดงเรียกอาตุระอะไร
เอามาแน่นอน มาแน่นอนที่เราบอกแกก็ต้องป้าไป ไปที่เราป้าไป
อย่าขึ้นลึงลังไม่ได้ลางนา ไม่ได้ลางนาหยิบป้ากะมาปาดบ้าแล้วไป
บางเส้นเรื่องบางบางเส้น เป็นคนน้อยออกมาไว้ที่เราต้องป้าบางบาง ที่เราต้องป้าบาง
หยิบแป้งมาเทกแล้วลงกาตา แล้วลงกาตาล่อเหมือนดารากรุงศรีวิไล
อ๋อล่อแรงล่อแรงบางตีนล่อแรง แรงบางตีนใครดากินมันดิ้นใบใจ ใบ บางตีนใบใจ จ้า
หยิบแป้งขึ้นมาแล้วเทกไฟไหม้ แล้วเทกไฟไหม้ล่อเหมือนเอกใจดังตัวปารา
อ๋อดังแล้วดังแล้วบางตีน แล้วดังบางตีนใกล้ใกล้บางตีนคนไม้เปิดไม้บางตีนคน
เรื่องราวแขกแดงจากลักกาตา จากลักกาตา เดินทางมาในประเทศสยาม นางนงรามสวยงามจับใจ
ช่วยกับใจเจ้าเมืองใจจากกำลังกาตา
ลงเรือสำเภาเพื่อมาค่ายป่า เพื่อมาค่ายป่าแผ่นดินจินดานำมาประโส
ไอ้ บางตีนบางตีนบางตีนบนไม้เทศป่าปล่อยเปิดให้ป้อดา เอ๊ะดูให้ป้อดา และ เทศปล่อย ป้าไป
บางเส้น มาตึงวิสูตรบางรูดมานป่า บางรูดมานป่าลอยหน้าลอยตาออกมาทันใด
มาแล้วมาแล้วบางตี นี่บางชิ้นกับบางชิ้นแบบไม่กัน ร้อยแล้ว ร้อยแล้วพี่น้องเขาร้อยแล้ว จ้าจ้า จ้าจ้า เอ้ ร้อยแล้วบางชิ้นเราไว้ เอ้ ร้อยแล้วร้อยแล้ว รอย